สวัสดีครับ Military Weapon อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร วันนี้เราจะมาพูดถึง VL MICA ระบบอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศที่ดีที่สุดของกองทัพบกไทย ปราการป้องกันภัยทางอากาศของกรุงเทพมหานคร ในปี พศ สองห้าห้าเจ็ด กองทัพบกไทยได้เลือกระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยใกล้แบบ MBDA VL MICA หรือ Vertical Launch MICA System จากสาธารณรัฐฝรั่งเศสจำนวนหนึ่งระบบ ประกอบไปด้วยรถเรดาร์ตรวจการและแจ้งเตือนภัยทางอากาศสามมิติ แบบ Hensoldt ที อาร์ เอ็ม แอล สาม ดี ทับสามสอง จำนวนหนึ่งคัน รถที่บังคับการหนึ่งคัน และแท่นยิงอาวุธปล่อยนำวิถีจำนวนสองคัน ในวงเงิน สามพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท หรือ หนึ่งร้อยแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อทดแทนระบบ MBDA Spada สองพัน ที่ประจำการมานานกว่า ยี่สิบสาม ปี VL MICA ผลิตโดยบริษัท MBDA สาธารณรัฐฝรั่งเศส คำว่า MICA ย่อมาจากคำว่า Missile d'Interception de Combat et d'Auto-Défense ซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่าอาวุธปล่อยสกัดกั้น การต่อสู้และการป้องกันอัตโนมัติ เนื่องจากอาวุธปล่อยนำวิถี MICA มีทั้งรุ่นที่ใช้ติดตั้งบนเครื่องบินขับไล่ เรียกว่าอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศพิสัยกลาง นอกระยะสายตามองเห็นแบบ MICA Beyond Visual Range Air to Air Missile ซึ่งมีพิสัยการยิงระหว่าง หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร ด้วยความเร็วมากกว่า สี่ มัค ส่วนอีกรุ่นที่ใช้งานเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้น คือ VL MICA โดยคำว่า VL ย่อมาจากคำว่า Vertical Launch หรือการยิงอาวุธในแนวดิ่ง ดังนั้นจึงกลายเป็น VL MICA System หรือระบบอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบ MBDA Vertical Launch MICA System และมีพิสัยการยิงลดลงเหลือ ยี่สิบ กิโลเมตร ด้วยความเร็วลดลงเหลือ สาม มัค MICA ทำการยิงได้จากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้น เรือรบ เรือดำน้ำ และเครื่องบินขับไล่ ลูกอาวุธปล่อย MICA มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลกรัม ยาว สามจุดหนึ่ง เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร หัวรบหนัก สิบสอง กิโลกรัม ใช้กลไกการระเบิดแบบการกระทบเป้าหมายโดยตรง หรือการระเบิดหน้าเป้าหมาย ใช้เครื่องยนต์แบบมอเตอร์จรวดแข็ง มีพิสัยการยิง ยี่สิบ กิโลเมตร ที่ความสูง เก้า กิโลเมตร หรือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด ฟุต และมีความเร็วมากกว่า สาม มัค หรือ หนึ่งจุดศูนย์สอง กิโลเมตรต่อวินาที หกสิบเอ็ดจุดสองห้า กิโลเมตรต่อนาที และ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบนำทางในช่วงกลางของวิถี Mid Course Guidance System นำวิถีด้วย Inertial Guidance หรือ Inertial Navigation System ย่อว่า ไอ เอ็น เอส คือระบบนำทางด้วยแรงเฉื่อย และนำทางด้วยระบบ Data Link ช่วงสุดท้ายของอาวุธ ในช่วง terminal ลูกอาวุธปล่อย MICA อาร์ เอฟ สแลช อี เอ็ม จะนำวิถีด้วยระบบ Active Radar Homing หรือการติดตามเป้าหมายด้วยเรดาร์ที่อยู่ส่วนหัวของอาวุธปล่อย MICA และลูกอาวุธปล่อย MICA ไอ อาร์ จะนำวิถีด้วย Infrared Homing หรือการติดตามเป้าหมายด้วยความร้อน ด้วย Seeker ไอ อาร์ ที่อยู่ส่วนหัวของอาวุธปล่อย MICA เช่นเดียวกัน แท่นยิง VL MICA มีท่อยิง สี่ ท่อต่อ หนึ่ง แท่น สำหรับอาวุธปล่อยนำวิถี VL MICA อี เอ็ม ซึ่งนำวิถีด้วยระบบ Active Radar Homing หรือ VL MICA ไอ อาร์ ซึ่งนำวิถีด้วยระบบอินฟราเรดจำนวน สี่ นัด โดยสามารถตั้งห่างกัน ยี่สิบ กิโลเมตร เพื่อครอบคลุมพื้นที่การป้องกัน ห้าร้อยสี่ ตารางกิโลเมตร เรดาร์ ที อาร์ เอ็ม แอล สาม ดี ทับสามสอง เป็นระบบเรดาร์ตรวจการและป้องกันภัยทางอากาศเคลื่อนที่ สาม มิติที่ดีที่สุดของกองทัพบกไทย เข้าประจำการจำนวน สาม ระบบ มีระยะตรวจจับ สองร้อย กิโลเมตร ที่ความสูง ยี่สิบ กิโลเมตร หรือ หกหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเจ็ด ฟุต สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ สี่ร้อย เป้าหมายพร้อมกัน โดยเรดาร์ ที อาร์ เอ็ม แอล สาม ดี ทับสามสอง ถูกนำมาใช้งานร่วมกับระบบอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบ VL MICA ในการตรวจจับภัยคุกคามทางอากาศ และการใช้งานตรวจจับเสริมเฉพาะจุด ในเครือข่ายการป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพไทย ร่วมกับเรดาร์แจ้งเตือนภัยทางอากาศระยะไกล สาม มิติของกองทัพอากาศ ที่มีอยู่ครอบคลุมทั่วประเทศราว สิบหก ระบบ สำหรับเรดาร์แบบ ที อาร์ เอ็ม แอล สาม ดี ทับสามสอง ของกองทัพบกไทยทั้ง สาม ระบบนั้น ได้ประจำการตามหน่วยต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ประจำการณศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก หรือ สปพอทบ หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก หรือ นปอ ถนนเดชะตุงคะ แขวงสีกัน เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร จำนวน หนึ่ง ระบบ สำหรับใช้งานในการตรวจจับเป้าหมายภัยคุกคามทางอากาศ ก่อนจะใช้ระบบอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบ VL MICA ในการต่อต้านสกัดเป้าหมาย สอง ประจำการณศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ หนึ่ง ประจำพื้นที่ภาคกลาง หรือ สปพอทบ หนึ่ง ตำบลวังน้อย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำนวน หนึ่ง ระบบ และ สาม ประจำการณศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ สอง ประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือ สปพอทบ สอง ถนนวีระโยธา สอง ตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน หนึ่ง ระบบ ที อาร์ เอ็ม แอล สาม ดี ทับสามสอง เป็นระบบเรดาร์แจ้งเตือนภัยทางอากาศระยะตรวจจับปานกลาง สาม มิติ ติดตั้งบนรถบรรทุกเคลื่อนที่แบบแมน เอส เอ็กซ์ สี่สิบห้า แปดคูณแปด ใช้ระบบเรดาร์แบบ Passive Electronically Scanned Array หรือ พีซ่า ซึ่งตัวเรดาร์แบบ ที อาร์ เอ็ม แอล สาม ดี ทับสามสอง เป็นระบบเรดาร์แบบแยกส่วนที่เชื่อถือได้สูง ทนทานต่อมาตรการการตอบโต้ทางอิเล็กทรอนิกส์ มีความคล่องตัวสูง การใช้งานและเวลาในการรื้อถอนน้อยกว่า สิบ นาที ทำงานในย่านความถี่ C-band ใช้เครื่องส่งทรานสมิตเตอร์แบบ GaN Solid State หรือเทคโนโลยีแกลเลียมไนไตรด์ ซึ่งแกลเลียมไนไตรด์หรือ GaN เป็นวัสดุเซมิคอนดักเตอร์รุ่นที่ สาม ที่แข็งและเสถียร มีความสามารถในการทำงานที่อุณหภูมิการนำความร้อนที่สูงขึ้น และแรงดันไฟฟ้าที่สูงขึ้นมาก ด้วยความรวดเร็วในการสวิตชิ่งและข้อได้เปรียบที่มีประสิทธิภาพสูง ชิป ไอ ซี แบบ GaN จึงถูกนำมาใช้งานกันอย่างแพร่หลายในอุปกรณ์พลังไฟฟ้าที่ใช้ GaN มีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าอุปกรณ์ที่ใช้ซิลิคอนอย่างมีนัยสำคัญ ที อาร์ เอ็ม แอล สาม ดี ทับ สามสอง มีเสาอากาศ Phased Array จำนวน สามสิบสอง แถว และเสาอากาศระบุตัวตน เพื่อนหรือศัตรู หรือ Identification Friend or Foe ย่อว่า ไอ เอฟ เอฟ มีระยะตรวจจับ สองร้อย กิโลเมตร ที่ความสูง ยี่สิบ กิโลเมตร ติดตามเป้าหมายได้ สี่ร้อย เป้าหมาย ใช้เวลาในการสแกนค้นหาเป้าหมายระหว่าง สองถึงสิบห้า วินาที โดยมีความสามารถในการตรวจจับติดตาม และจำแนกประเภทของเป้าหมายต่างๆ สำหรับภารกิจการเฝ้าระวัง และป้องกันภัยทางอากาศ รวมทั้งการสนับสนุนระบบอาวุธป้องกันภัยทางอากาศพิสัยใกล้ สามารถตรวจจับเป้าหมายขนาดเล็ก ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ตารางเมตรขึ้นไป โดยสามารถตรวจจับ ติดตาม และจำแนกเป้าหมายได้หลายประเภท เช่น เครื่องบินรบ เครื่องบินขนาดเล็กที่บินเร็วและบินต่ำ เฮลิคอปเตอร์ที่ทำการบินในระดับต่ำ อากาศยานไร้คนขับแบบต่างๆ รวมไปถึงจรวดร่อนและขีปนาวุธ ระบบ VL MICA มีความอ่อนตัวในการใช้งานร่วมกับระบบเรดาร์ได้หลายแบบ โดยระบบเรดาร์ทำหน้าที่เป็นเพียงระบบตรวจจับส่วนหนึ่ง และ VL MICA รุ่นนำวิถีด้วยเรดาร์นั้นทำการยิงได้อย่างอิสระ ซึ่งระบบนำวิถีแบบ Active Radar Homing ของ VL MICA มีข้อได้เปรียบที่จรวดสามารถทำงานเพื่อนำวิถีเข้าหาเป้าหมายได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องใช้เรดาร์ควบคุมการยิงชี้เป้าให้ตลอดเวลา เหมือนระบบที่นำวิถีแบบ Semi-Active Radar Homing ซึ่งแม้ว่าระบบอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบ VL MICA จะมีราคาแพงกว่าอาวุธปล่อยนำวิถีของบริษัทผู้ผลิตอื่นๆ แต่ข้อดีของระบบ MICA คือไม่ต้องการเรดาร์ชี้เป้า เพื่อชี้เป้าหมายให้ลูกจรวดตลอดเวลา และมีอัตราการยิงที่ถูกเป้าสูง ซึ่งดีกว่า อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบสอง Evolved Sea Sparrow Missile หรือ อี เอส เอส เอ็ม ที่กองทัพเรือไทยมีใช้งานอยู่ โดยมักจะต้องยิงทีละสองนัด เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำลายเป้า และต้องใช้เรดาร์ชี้เป้าให้ตัวลูกจรวดตลอดเวลา ทำให้โดยรวมแล้วค่าใช้จ่ายของ VL MICA จะถูกกว่า กองทัพบกไทยได้นำระบบ VL MICA เข้าประจำการในเดือนธันวาคม พศ สองห้าหกหนึ่ง และได้เปิดตัวต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคม พศ สองห้าหกสอง โดยใช้ป้องกันบริเวณสถานที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ต่างๆ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและบริเวณโดยรอบ ในการเชื่อมโยงระบบ สามารถเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบสื่อสารเข้าระบบควบคุมบังคับบัญชาของกองทัพไทย หรือ ซี โฟร์ ไอ แล้วแสดงผลในระบบแผนที่สถานการณ์ร่วมกองทัพไทย หรือ คอป เพื่อให้สามารถปฏิบัติตามพันธกิจของระบบควบคุมและแจ้งเตือนภัยทางอากาศของกองทัพบก คือ ค้นหาพิสูจน์ฝ่าย แจ้งเตือน และควบคุมการใช้อาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้กองทัพบกมีความพร้อมในการปฏิบัติการตามแผนป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งในอนาคตหากกองทัพบกได้รับงบประมาณที่เพิ่มมากขึ้น ก็สามารถจัดหารถแท่นยิงอาวุธปล่อยนำวิถีแบบ VL MICA เพิ่มเติมอีก สอง คันได้ ซึ่งจะรวมเป็น สี่ คันตามแผนเดิม จะทำให้ครอบคลุมพื้นที่การป้องกันราว สองพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของกรุงเทพมหานคร ที่มีอยู่ราว หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตรครับ สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ นี่เป็นการลงคลิปครั้งแรกใน YouTube ในรอบ สี่ ปีของผม ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือจะคอมเมนต์เพื่อสอบถามเกี่ยวกับระบบอาวุธ หรือติชมก็ได้ครับ ผมจะมาลงคลิปให้มากกว่าเดิม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับ